สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อผักที่โรงปลูกผักแถวบ้านนะคะ นี่ค่ะ มีกะเพราไทยด้วย เอ้ย ไม่ใช่ โหระพาไทยนี่ค่ะ เดี๋ยวซื้อสักต้นหนึ่งอันนี้นะคะ นี่มีโหระพาแดงแล้วก็ โอ้ มีนี่ อันนี้น่าจะเป็นใบแมงลักนะคะเนี่ย ผักชีก็มีค่ะ กระถางหนึ่งก็ประมาณ 25 โครนนะคะ นี่เอาไหนดีเอ่ย นี่ก็สวย เอานี้ดีกว่า เนี่ยค่ะ ดูสิ นี่เอาเขียนไว้เลยนะคะ 25 โครน สวยๆ ดีค่ะ ตอนนี้ก็มันไม่เยอะแล้วนะคะ แต่ถ้าหน้าร้อนมาที่นี่นะ โอ้โห ผักเขาเต็มเลยนะ สดๆ ยิ่งโดยเฉพาะไอ้มะเขือเทศอะค่ะ